โอเค
วันนี้เฟียสจะทำน้ำแข็งใสนะคะ
ใช่ แต่ไม่เอาครับ
อะไรคะ เอาอันไหนอาโฟกับฟีนิกซ์เอาอันไหนคะ
ฟินิกซ์เอาอันนี้
โอเค เอาถ้วยให้พี่เฟียสทำให้นะคะ
แต่พวกเอาอันนี้
โอเคค่ะ
ไม่มีฝาไดโนเสาร์ทบล่ะ
พี่เฟียสจะทำน้ำแข็งใส
สวัสดีจ้ะ ร้านติดอยู่ไข่ฉันอยู่นี่
โอเค เราได้น้ำแข็งใสกันแล
ของอาโฟมาแล้ว
้ ว
เฮ้
อืม
เฮ้เฮ้
อืม
เย็นไหม
อืม
เย็น เฮ้ยเย็นไหมเย็น ใช่ไหม แม่จะเย็น
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้พี่เฟียสทำก่อน
อืม
เย็นนะแม่
อันนี้ของอาโฟเหรอคะ
ใช่
ไม่น่าเจอต่อ
เดี๋ยวรอก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่เขาใส่น้ำแดงให้ก่อนนะคะ
ใส่น้ำแดง
อาโฟใส่นมไหมคะ
ใส่นมไหมคะ
ใส่นม ใส่โต๊ะแดง ฟินิกไม่ใส่นมฟินิกใส่น้ำแดง
อืม
เอาใส่อีกก็ได้ลูก
ครับ
เอามาใส่น้ำแดง
โอเคค่ะ ใส่น้ำแดง
ทีนี้ก็ใส่น้ำสับปะรด
พ่อค้าทำช้าจังเลยหิวหรือยังคะ
เย็นแล้ว
หิวแล้ว ฟินิกก็หิวแล้ว เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ พ่อค้ามือใหม่ค่ะ
ฉันตายแล้ว เหนื่อย
พ่อค้ามือใหม่
แม่เหนื่อย
ราดนมให้น้องด้วยค่ะ
แม่เหนื่อย
เอานมด้วยไหมเอาโฟนมด้วยไหม
ใส่นมด้วยไหมคะ
ฟินิกไม่เอานม
โอเค เดี๋ยวของอโฟราดนมก่อนค่ะ โอเค เสร็จแล้วไหนช้อนน้องคะ เอามาค่ะ เดี๋ยวจะไปเสิร์ฟให้
ก่อนฟินิกไม่มีช้อนอ่ะ
ช้อนหนูไง หนูถือมานี่ไงสีแดง มาเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟให้นะค
ครับ
ของฟินิก
ะ
อะไรนี่ของน้อง
อันนี้ของ
มา
โอ้หล่นเลยอันนี้ของอโฟค่ะ
ของฟินิกมา นี่ของฟินิกเดี๋ยวทำให้
แต่ไม่ได้ ช้อนไดโนเสาร์ของฟินิกนั่นน่ะโฟ
ตักได้ไหมคะ
เดี๋ยวมาทำของฟินิกกัน
ไหน อันนี้ของฟีนิกซ์
ฟินิกไม่ใส่นมฟินิกเนี่ยใส่น้ำแดง
โอเค โอเคค่ะ
เย็น
ใส่น้ำสีเหลืองด้วยไหม
เย็นสิลูกน้ำแข็งใส
ไม่ อย่าเอาน้ำแดง
ก็ให้แต่น้ำแดงของน้องเฟียส
เอาอะไร ฟินิกไม่ใส่นมแต่เฟียไม่ใส่นมนะ
โอเคอะไรนะ
โอเค
อะไรนะคุณลูกค้า
ไม่เอานมนะ
อ๋อไม่ใส่นม ใส่แต่น้ำแดงใช่ไหมคะ
โอ้ยเฟียส
ใส่แต่น้ำแดงนะคะ
โอเค
ของลูกค้าคนนี้ค่ะ ไม่ใส่นมค่ะ
มาให้ฟินิก ด้วย
เสร็จหรือยังมาจะไปเสิร์ฟให้
มือเฟียเบียร์หมดเลย
พ่อค้าก็อยากกินเหมือนกัน
พ่อค้าก็ทำให้พ่อค้ากินทีนี้ มาแล้วค่ะ
ไหนของพ่อค้านี่ของพ่อค้า
เอาหลอดให้หน่อยสิ หลอดก็มีนะ
หลอด
เอาหลอดให้หน่อยค่ะ
นี่ไง
เฟียเอาอันนั้นมาให้หน่อยเอาหยอด
นี่ค่ะ นี่ค่ะหลอด
ถือหลอดไว้
หลอด
อ่ะ
โอเค ได้ครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
เหลือของพ่อค้า
ไหนของฟีนิกซ์อร่อยไหม เอาน้ำแข็งบดอีกก็ได้ถ้ามันหมดครับ
ครับ
มันใส่ไม่ได้นะ
โอเค วันนี้เราทำน้ำแข็งใสกินค่ะ ไหนของฟีนิกซ์ไหนดูดให้กินหน่อย ดูดให้ชิมหน่อยค่ะ
อร่อย
อร่อย อร่อยไหมคะ
อร่อย
5 บาทนะ คนละ5 บาท จ่ายตังค์พ่อค้าหรือยังคะ
แม่แต่ไม่อร่อย
เอาแม่ไปซูนปักมันหรือเปล่า
อร่อย